สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Chai Channel นะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะ ก็วันนี้นะครับ ให้มาชมสภาพสวนผักตอนนี้นะครับ ยืดหมดแล้วครับตอนนี้ เพราะว่าฝนตก 10 วันแล้วนะครับ ฝนตกติดต่อกัน 10 วัน ก็อย่างที่เห็นครับผม นี่ครับ อันนี้ชัดเจนเลยครับผม <laughs> ยืดมากๆ ครับ เรดคอส ยืดจนไม่รู้จะทำยังไงแล้ว น่าจะกินเองครับผม เพราะว่ามันยืดจนไม่รู้จะขายได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันบอกไม่ถูกเหมือนกันครับ ก็ถามว่าท้อไหมก็ไม่ท้อนะครับ เพราะว่าก็ยังทำนะครับ ชุดนี้นะครับ ยืดทั้งหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ สู้ใหม่ รอบหน้าปลูกใหม่ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ที่กำลังเรียนรู้หรือว่าเพิ่งเริ่มทำสวนผักไฮโดรโปนิกนะครับ ก็อุปสรรคมีทุกทางครับ อยู่ที่ว่าเราจะยอมแพ้ หรือจะสู้ต่อ ส่วนผมสู้ต่อแน่นอนครับ สำหรับเพื่อนๆ ท่านใดนะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่เข้ามาติดตามมาใหม่ แล้วก็อยากรู้ว่าปลูกอะไรยังไง ให้กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีการเพาะเมล็ด การสอนเทคนิคเรื่อยๆ นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆ ครับ นี่ครับ อย่างนี้ครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็จะยืดแล้วนะครับ หลายกล่องมากครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ ยังมืดอยู่เลยครับ ยังครึ้มยังมืดอยู่เลยเนาะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เจอกันคลิปใหม่ครับ ก็ฝากเพื่อนๆ นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ช่อง Chai Channel นะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ